สวัสดีครับ FC นติมีดเดินป่าครับ วันนี้ครับมีมีดแรมโบ้รุ่นฮีโร่ครับมาแนะนำให้กับเพื่อนๆครับ ชุดนี้ขายดีแล้วใช้ดีมากๆครับ FC บอกต่อครับ กันปากต่อปากเลยนะครับ ถึงขั้นแบบมี FC นติบางคนนะครับ ซื้อไปฝากพี่ๆทหารที่แนวชายแดนนะครับ เมื่อเดือนก่อนนะครับโอ้โหซื้อไป ชุดนี้ซื้อไป 14 เล่มนะซื้อไป 14 เล่มไปฝากพี่ๆทหารครับนาตีต้องขอบคุณนะครับ FC ท่านนี้ด้วยครับนะ วันนี้ก็เลยนะครับชุดใหม่เพิ่งมาถึงนะครับเลยนำมาแบ่งให้กับเพื่อนๆครับอย่างราคาเดิมนะครับราคา700 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับอ้อเดี๋ยวนะครับมีซองใส่มีดด้วยนะครับ นี่ครับซองใส่มีด เดี๋ยวนาตีจะ ใส่ไว้ก่อนนะครับ นี่ครับ สวยงามมากครับมีดพร้อมซองใส่มีดราคาแค่700 บาทเท่านั้นเองครับ700 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับมาดูรายละเอียดของตัวมีดกันครับ นี่ตัวนี้ครับมาในสไตล์แนวทหารแนวต่อสู้แนวดุดันเลยนะครับใบมีดจะ เป็นลวดลายครับ paint สีไม่ได้ paint สีนะคล้ายๆกับทำสี powder coat นะครับทำสี powder coat แต่เขามีเทคนิคในการทำของเขานะครับให้มันเป็นลวดลายแบบนี้นะครับ สวยงามมากครับมีอยู่2สีนะมีใบสีขาวล้วนกับใบ สีลายดำตัวนี้นะครับ แต่วันนี้น้าตีเอาใบสีลายดำมาแนะนำให้กับเพื่อนๆก่อนนะครับความยาวของใบมีดครับ ยาวอยู่ที่9นิ้วเต็มครับนี่9นิ้วเต็มเลยนะครับ ขึ้นรูปมาจากเหล็ก 5CR15 นะครับเหล็ก แข็งเหนียวแล้วก็ต้านสนิมนะครับที่สำคัญนะน้าตีจะเน้นเหล็กที่มันต้านสนิมมาแบ่งให้กับเพื่อนๆเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันใช้งานและดูแลรักษาง่ายขั้นตอนสุดท้ายของการใช้งานคือการดูแลรักษา เพราะว่าส่วนมากนะน้าตีจะเอาใจของตัวเองเป็นที่ตั้งที่วัดนะ คือน้าตีเองอ่ะเป็นคนที่ใช้งานแบบทิ้งๆขว้างๆทิ้งๆขว้างๆครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเล่นเหล็กต้านสนิมเนี่ย มันจะดีนะครับเพราะว่าเราทิ้งๆขว้างๆสนิมมันก็จะขึ้นช้านะไม่เหมือนเหล็กแหนบเหล็กตลับลูกปืนถามว่าดีไหมดีนะ เหล็กพวกนี้ดีแต่ว่าสนิมมันขึ้นง่ายไปนิดนึงนะ โอเคครับยาว9นิ้ว กว้าง2นิ้ว ยาว9นิ้วกว้าง2นิ้วสันหนา6มิลครับ6มิลนี่หนาๆเลยนะ ด้ามจับ ABS นะครับ ทำลวดลายตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้มันลื่นนะครับนี่ แล้วก็ใส่ด้วยน็อตดอกจัน1 2 3 4 5 6 7 7 ตัวเลยทีเดียวครับน็อตดอกจัน7ตัวท้ายด้ามมีเหล็กโผล่มานิดนึงเอาไว้ทุบของแข็งนะครับ ด้ามจับเหลือๆครับนาตีเป็นคนสูง178ครับดูครับ มือไม่ได้เล็กและไม่ได้ใหญ่เกินไปนะด้านหน้าเหลือด้านหลังเหลือ สวยงามมากครับ สวยงามจริงๆ ตัวนี้ชุบคมแข็งอยู่ที่59 Rockwell ผ่านการทดสอบการฟันไม้ไผ่มาเรียบร้อยครับนะใช้ดีจึงบอกต่อใช้ดีจึงนำมาแบ่งนะครับ ซองนะครับซองใส่มีดก็เป็นวัสดุ ABS เหมือนกันครับ เป็นวัสดุสังเคราะห์เกรดดีเลยก็คือพูดง่ายคือเป็นพลาสติกเกรดดีนั่นแหละครับนะแล้วก็ดูลวดลายครับ เหมือนลาย Kevlar ไหมครับลายสวยนะครับ ลายสวย ด้านหลังนี่ก็จะเป็นตัวล็อกเข็มขัดใส่เข็มขัดนะเข็มขัดใส่ตรงกลางนี้นะครับวิธีเปิดก็กดตรงนี้แล้วก็บีบยกขึ้น นะ เห็นแท่งตรงนี้ไหมครับเอาไว้ขยับนะครับเวลาเข็มขัด เล็กเกินไปก็ขยับลงมาถ้าเข็มขัดใหญ่ก็ขยับออกไปนะครับ เวลาปิดก็ปิดลงมาก็กดลงมาแค่นั้นเองครับส่วนตัวล็อกตรงนี้ครับจะล็อกก็ได้ไม่ล็อกก็ได้นะครับถ้ามันหักหรือมันเสียก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็กดขึ้นมาแค่นั้นเอง นี่ครับ ได้ซองใส่มีด เซตนี้นะครับถ้าเป็นบ้านเราเฉพาะซองก็ประมาณ บอกไม่ถูกเนาะถ้าเป็นบ้านเราก็เป็นหลักพันนะครับเฉพาะซองนะหลักพันเลยแหละ เอาแบบถูกๆขี้หมูขี้หมาก็ประมาณ 400-500 อะแต่มันไม่มีใครทำได้นะ มันหล่อมาครับนะมันหล่อมา หล่อปั๊มออกมานะครับ แล้วก็มาตอก น็อตตาไก่ ประกบยึดกันนะ แต่นี่คือ700 บาทเนี่ย ได้มีด ที่มันเป็นเหล็กต้านสนิมด้วยนะ นะ ถูกนะ มีจำนวนเยอะนะครับเพื่อนๆสนใจก็แอดไลน์ใต้คลิปครับทักนาตีมาได้นะครับราคา700 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับสวัสดีครับ